หม้อนึ่งหม้อด้ามและฝาหม้อแก้วอีก 2 ชิ้นนะคะ และกระบวยใหญ่ๆให้อีก 1 อันนะคะ ด้ามและหูจับเป็นไม้กลมค่ะ ไม่ทำให้ร้อนมือเวลาเราจับใช้งานเนี่ยค่ะเวลาเราต้มเราทำกับข้าวอย่างเงี้ยมันจะไม่ร้อนมือนะคะ สามารถใช้ได้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้า เตาแก๊สและเตาอินฟราเรดค่ะ ดีไซน์สวยงามน่ารัก สามารถทำอาหารได้หลายอย่างเลย ร้อนไวไม่ต้องรอนานค่ะ ตัวนี้สะดวกสบายใช้งานได้ และไม่ต้องขัดแรงขัดง่ายนะคะ ตัวนี้หม้อใหญ่มากสูงมากแกดูโอ๊ยฉัน love ค่ะ จิ้มตะกร้าได้นะ มาจ้าพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายนะคะ ท่านใดนะคะที่กำลังมองหาชุดเครื่องครัวสแตนเลสนะคะ หนูแนะนำเลยค่ะวันนี้ แนะนำเป็นยี่ห้อ Koch Kitchen นะคะ รุ่น APPLE ค่ะ มีทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ วัสดุเป็นตัวสแตนเลสแท้อย่างหนา แข็งแรงไม่เป็นสนิมอะ ความกว้างอยู่ที่ 17 ความยาวอยู่ที่ 28 ความสูงอยู่ที่ 45 หม้อนะคะจะประกอบไปด้วยหม้อต้ม หม้อนึ่ง หม้อด้าม และฝาหม้อแก้วอีก 2 ชิ้นนะคะ และกระบวยใหญ่ๆให้อีก 1 อันนะคะ ด้ามและหูจับเป็นไม้กลมค่ะ ไม่ทำให้ร้อนมือเวลาเราจับใช้งานเนี่ยค่ะเวลาเราต้มเราทำกับข้าวอย่างเงี้ย มันจะไม่ร้อนมือนะคะ สามารถใช้ได้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้า เตาแก๊สและเตาอินฟราเรดค่ะ ดีไซน์สวยงามน่ารัก สามารถทำอาหารได้หลายอย่างเลย ร้อนไวไม่ต้องรอนานค่ะ ตัวนี้สะดวกสบายใช้งานได้ และไม่ต้องขัดแรงขัดง่ายนะคะ ตัวนี้หม้อใหญ่มาก สูงมากแกดูโอ๊ยฉัน love ค่ะ จิ้มตะกร้าได้นะ